ท่านสสทิศนาชุนหวัน ผมว่าท่านอภิปรายนี่ท่านอภิปรายเหมือนท่านเป็นตัวแทนของ คนพม่าเลยนะที่เขาเข้ามาอยู่เมืองไทยอ่ะ อภิปรายเมื่อวานนี้อภิปรายในรัฐสภาไทยวันแถลงนโยบาย ท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีการเลือกในเขตพื้นน่าจะเป็นเขตราชเทวีหรือเปล่าเนี่ยท่านเป็นสสเขตด้วย ท่านครับ ประชาชนชาวไทยเป็นคนเลือกท่าน เขาหวังให้ท่านทำงานเพื่อประชาชนคนไทย สิ่งที่ปรากฏในภาพในสื่อที่ท่านประชุมและแถลงและพูดในเรื่องของเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนะ มันควรจะเป็นการรักษาสิทธิมนุษยชนถ้าคนไทยเราถูกละเมิด ถูกประเทศอื่นละเมิดหรือคนไทยด้วยกันเองละเมิดก็แล้วแต่เนี่ยคือสิ่งที่ท่านต้องทำหน้าที่ ไม่ใช่ท่านไปทำหน้าที่รักษาสิทธิมนุษยชนให้กับคนอื่นที่ไม่ใช่คนไทย
นี่คนด่าทั้งแผ่นดินนะตกลงท่านนี่ท่านเป็นสสคนไทยจริงหรือเปล่าเนี่ยนะ นี่ท่านพูดเหมือนท่านนี่เป็นสสของ พม่าเลยนะเนี่ยนะ นี่ครับ ประชาชนเขาด่าเลยบอกนี่ท่านเป็นสสเขตราชเทวีด้วยใช่ไหมเป็นสสเขตด้วยใช่ไหม นี่คนราชเทวีนี่เขามีเชื้อสายเมียนมาหรืออะไรยังไง นะนี่ท่านท่านต้องพูดรักษาสิทธิของประชาชนคนไทยดินี่ท่านพูดเหมือนท่านเป็นรักษาสิทธิของประชาชนพม่าเลยนะเนี่ยฟังดูแล้วเนี่ยนะฟังที่ท่านพูดแล้วเนี่ย โอ้ นะโอ้โหพูดแต่ละอย่างพูดแต่ละอันนี่เหมือนเป็นเหมือนท่านพูดแทนคนพม่าเลยเป็นเหมือนท่านรับเงินเดือนจากคนพม่ามาเลย นะเป็นเหมือนท่านนี่มิงกะลาบามาก นะครับโอ้โหฟังแล้วมันแบบ คนไทยรับไม่ได้นะคนไทยรับไม่ได้พูดอย่างนี้ โอ้โห นะตกลงท่านไปช่วย กกต.ไปช่วยตรวจสอบหน่อยได้ไหมว่าคนคนนี้เป็นสสคนไทยจริงหรือเปล่าไปดูสัญชาติหน่อยเป็นคนไทยจริงหรือเปล่า นอกจากพูดเลขก็ยังผิดแล้วเนี่ยนะฮะ จะพูดเลขถูกกี่โมงก็ไม่ทราบเนี่ยนะฮะ ยังมาพูดแทนคนพม่าอีกนะแล้วคนพม่าก็พูดเลขผิดหรอกนะ นะครับคนพม่าโหเชียร์สุดฤทธิ์สุดเดชเลยแหละอย่างเงี้ย นะไม่เห็นเหรอไอ้ที่โรงเรียนแถวสุราษฎร์อ่ะที่มันร้องเพลงชาติพม่ากันอ่ะ เป็นครูพม่านะครับ เขาปิดไปแล้วสั่งปิดไปแล้วเป็นครูพม่าที่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ใบอนุญาตให้ทำงานนะแต่ว่าทำงานเป็นกรรมกรนะฮะ แต่ดันไปเป็นครูฮะผิดประเภทครับ ทำงานผิดประเภท นี่ขนาดนี่ ยังไม่ได้สิทธิการเรียกร้องตามที่ท่านบอกนะ ยังร้องเพลงชาติพม่ากันแล้วอ่ะ แล้วลองคิดดูถ้าเกิดว่าโอ้โหเด็กพม่ามาเรียนที่ประเทศไทยกันเยอะนี่นะฮะ โอ้โหร้องเพลงพม่ากันทุกเช้าทุกเช้าทุกเช้ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มีปัญหาด้านความมั่นคงไหม นะ มีปัญหาเรื่องของ ถ้าเกิดโตขึ้นไปแล้วจะมากลืนกินประเทศไหม ต่างๆนานา นะครับ คนไทยเอง ยังแทบจะไม่มีที่เรียนเลย นะ โอ้โหนี่เป็นห่วงพม่ากันเหลือเกินนะ จะให้สิทธิพม่าเรียนในประเทศไทย เอาคนไทยเอาให้รอดก่อน นะครับพม่าก็เชิญกลับไปเรียนที่ประเทศพม่าเถอะนะ โอ้โหไล่โลมนี่จะให้คนพม่าเสียภาษีอีกนะ โอ้โหถ้าเกิดเสียภาษีขึ้นมานี่มึงเอ้ยเรื่องใหญ่เลยนะเรียกร้อง นี่ขนาดยังไม่เสียภาษีก็ยังเรียกร้องขนาดนี้ถ้าเกิดคนพม่าเสียภาษีนะโอ้โห มึงไม่เรียกร้องสิทธิ์รักษา30 บาทมึงไม่ร้องสิทธิ์ นั่นสิทธิ์นี่สิทธิ์ อะไรเต็มไปหมดเลยเหรอ นะเนี่ยนะครับจะไปเปิด เขาเรียกว่าเปิดประตูไว้พม่าเข้าประเทศไทยเนี่ยคนพวกเนี้ย เปิดประตูต้อนรับอย่างดีเลยเนี่ย นะ โอ้เรียกว่าชักน้ำเข้า นะชักน้ำเข้าศึกอะไร ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านเนี่ย เนี่ยของแท้เลยเนี่ยนะชักศึกเข้าบ้านเนี่ยของแท้เลย นะสมัยก่อนนี่มีพญาละแวกใช่ไหมสมัยนี้มีพรรคสสส้มนะ เปิดประตูต้อนรับขับสู้กันอย่างดี นะครับโอ้โห นะลองคิดดูสภาพถ้าเกิดว่าไอ้พรรคนี้ได้เป็นรัฐบาลนะประเทศไทยนะฮะนะครับ พม่าเต็มประเทศแน่นอนนะ บอกพม่าบอกโอ้โหวานมูหลายได้มาอยู่ที่ไหนวานมูหลายอย่างเงี้ยนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ